ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระนอง ได้ดำเนินโครงการกิจกรรมสำคัญ ด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม รวมถึงงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย โดยสามารถสรุปได้ดังนี้ 1. วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 นางพวงผกา เชาว์วัย วัฒนธรรมจังหวัดระนอง นำข้าราชการ พนักงาน และลูกจ้าง ร่วมบริจาคโลหิต ตามโครงการออกหน่วยรับบริจาคโลหิต เหล่ากาชาดจังหวัดระนอง ณ ที่ว่าการอำเภอเมืองระนอง วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 นางพวงผกา เชาว์วัย วัฒนธรรมจังหวัดระนอง มอบหมายให้นายธวัชชัย ล่องวัด นักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการพิเศษ และเจ้าหน้าที่กลุ่มยุทธศาสตร์และเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม ทำหน้าที่ร่วมกับคณะกรรมการ ตามพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์ ดำเนินการตรวจสถานประกอบการร้านคาราโอเกะที่ประสงค์ขอเปิดกิจการในเขตพื้นที่อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 นางพวงผกา เชาว์วัย วัฒนธรรมจังหวัดระนอง ได้รับมอบหมายจากนายสมจิต เขียนด้วง รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง ให้เป็นประธานในการประชุมคณะทำงาน ฝ่ายศึกษา จัดทำบทการแสดง และออกแบบจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์เมืองระนอง โดยมีนางเสริมกิจ ชัยมงคล ผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ 12 นครศรีธรรมราช และคณะทำงาน เข้าร่วมประชุมดังกล่าว ณ ห้องประชุมรักษาวาริน ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดระนอง โดยในการประชุมครั้งนี้เพื่อระดมความคิดเห็นของทุกฝ่าย ตามแนวทางการวางแผนการดำเนินการ วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 นายสมจิต เขียนด้วง รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการพิจารณาออกแบบรับเงินอุดหนุนบูรณะศาสนสถานระดับจังหวัด โดยมีนางพวงผกา เชาว์วัย วัฒนธรรมจังหวัดระนอง เป็นกรรมการและเลขานุการ พร้อมด้วยคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมดังกล่าว ณ ห้องประชุมอินทนิล ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดระนอง โดยในการประชุมครั้งนี้ เพื่อให้การดำเนินงานบูรณะศาสนสถาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 เป็นไปด้วยความเรียบร้อย บริสุทธิ์ ยุติธรรม และบรรลุวัตถุประสงค์ วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 นายสมเกียรติ ศรีสะเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เป็นประธานการดำเนินกิจกรรม หิ้วปิ่นโตเข้าวัด ปฏิบัติธรรมวันพระ ในโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะ หรือวันพระ ณ วัดบ้านหงาว ตำบลหงาว อำเภอเมือง จังหวัดระนอง โดยมีนางพวงผกา เชาว์วัย วัฒนธรรมจังหวัดระนอง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นักเรียน คณะครู และประชาชน นำปิ่นโตอาหารหวานคาว ดอกไม้ธูปเทียน มาทำบุญให้ทาน ร่วมทำบุญตักบาตร ฟังพระธรรมเทศนาและปฏิบัติธรรม ตามนโยบายรัฐบาลที่เน้นการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โดยขับเคลื่อนชุมชนคุณธรรมด้วยพลังบวร วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 นายสมจิตเขียนด้วง รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เป็นประธานเปิดกิจกรรมปฏิบัติธรรม ตามโครงการส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา พุทธศักราช 2564 โดยนางพวงผกา เชาว์วัย วัฒนธรรมจังหวัดระนอง กล่าวรายงาน และพระครูสุนทรปริยัติคุณ เจ้าคณะอำเภอกะเปอร์ ได้ให้โอวาทแก่นักเรียนผู้เข้าร่วมกิจกรรม จากนั้นตัวแทนนักเรียนได้ถวายพานดอกไม้ และแสดงตนเป็นพุทธมามกะ นอกจากนี้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมา สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระนอง ได้มีการประชุม วางแผน และกำหนดแนวทางในการจัดงานอาบน้ำแร่แลระนอง ประจำปี 2564 ดังนี้ วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 ที่บริเวณสวนสุขภาพ เทศบาลเมืองระนอง นางพวงผกา เชาว์วัย วัฒนธรรมจังหวัดระนอง และเครือข่ายสภาวัฒนธรรมจังหวัดและอำเภอ รวมถึงหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันสำรวจสถานที่ และกำหนดพื้นที่เตรียมงานสำหรับกิจกรรมลานวัฒนธรรม เพื่อสร้างจุดดึงดูดให้แก่นักท่องเที่ยว ซึ่งจะกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 2 ถึง 11 เมษายน 2564 นี้ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 นางพวงผกา เชาว์วัย วัฒนธรรมจังหวัดระนอง เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการฝ่ายจัดกิจกรรมวิถีชุมชนชาวระนอง โดยมีนางจุฑารัตน์ แพรวงศ์จีน ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม พร้อมด้วยนายธวัชชัย ล่องวัด ผู้อำนวยการกลุ่มยุทธศาสตร์และเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม รวมถึงคณะทำงานเข้าร่วมการประชุมดังกล่าว ณ ห้องประชุมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระนอง วันที่ 15 และวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 นางพวงผกา เชาว์วัย วัฒนธรรมจังหวัดระนอง เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมเรื่องชุดการแสดงบริเวณเวทีลานวิถีชุมชนชาวระนอง โดยมีผู้อำนวยการสถานศึกษาและเครือข่ายทางวัฒนธรรมเข้าร่วมประชุมดังกล่าว ณ ห้องประชุมรักษาวาริน ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดระนอง และห้องประชุมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระนอง ตามลำดับ